เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่า LGBTQ จริงๆ มีมาตั้งแต่ก่อนสมัยพระพุทธกาลแล้ว มีหลักฐานปรากฏว่ามีภาพพฤติกรรมรักร่วมเพศที่ปรากฏอยู่บนจิตรกรรมฝาผนังของวัดต่างๆ ในประเทศไทย ในพระไตรปิฎกเองก็ยังได้ระบุคำสำคัญอย่างเช่น กระเทยหรือบันเดาะหรือบันเทาะที่มีความหมายว่าชายที่มีราคะจัดชอบประพฤติตนนอกรีตในการเสพกามและยั่วยวนชายอื่นให้ประพฤติตาม และยังมีบัญญัติบุคคลที่ไม่สามารถบวชได้ในพระพุทธศาสนาว่ากระเทย ยังพบอยู่ในพจนะภาษาไทย ที่ถูกเขียนขึ้นโดยบาทหลวงปาลกัวในปีพ.ศ. 2397 และยังมีหลักฐานจากจดหมายเหตุที่นายลาฟิตพ่อค้าชาวอังกฤษผู้เดินทางผ่านอินเดีย พม่า มะละกา และสยาม ขึ้นไปสู่ล้านนาได้เขียนจดหมายเหตุนี้ ได้รับการเผยแพร่ในปีคศ 1599 มีเนื้อหาบางส่วนว่า ผู้ชายสมัยก่อนจะฝังลูกปัดขนาดเล็กในที่ลับของผู้ชายในเมืองพะโคและในเมืองอื่นๆ อาทิ อังวะ ซินเม สยาม และพม่า พวกเขาจะฝังลูกกลมๆ ซึ่งมีขนาดเล็กเพียงลูกเดียวหรือมากกว่านั้นก็ได้ แล้วแต่ความพึงพอใจ หลังจากการแต่งงานเมื่อสามีมีบุตรคนหนึ่ง เขาก็จะฝังเพิ่มอีกลูกหนึ่ง เนื่องจากเป็นความต้องการของฝ่ายหญิง อีกทั้งยังป้องกันไม่ให้ผู้ชายไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับชายอื่น เนื่องจากในอดีตที่ผ่านมาผู้คนในประเทศเหล่านี้ติดพฤติกรรมชั่วร้ายที่ว่านี้ จึงทำให้ต่างมีประชากรน้อย ในปีคศ 1634 อดีตเจ้าหน้าที่การค้าของฮอลันดาประจำกรุงศรีอยุธยาที่ชื่อว่านายโยสเคาเตนถูกลงโทษประหารชีวิตโดยรัฐบาลฮอลแลนด์ที่เมืองปันตาเวียในข้อหามีพฤติกรรมรักร่วมเพศ ซึ่งเป็นความผิดอย่างร้ายแรงในสังคมตะวันตก โดยก่อนการประหารนั้นนายสเคาเตนรับสารภาพและอ้างว่าได้รับตัวอย่างพฤติกรรมเหล่านี้มาจากการรักร่วมเพศของคนกรุงศรีอยุธยา เวลาได้ล่วงเลยมาจนถึงในสมัยรัตนโกสินทร์กรมหลวงลักษรนเรศรพระราชโอรสในรัชกาลที่หนึ่งทรงมีพฤติกรรมรักร่วมเพศกับบรรดาโขนละครชายที่เลี้ยงไว้ จนเป็นที่รับรู้กันไปทั่ว และพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ทรงขัดเคืองพระราชาฤทัยอย่างมาก จึงโปรดเกล้าให้ถอดกรมหลวงให้เรียกว่าหม่อมไกรสอนแล้วให้ไปสำเร็จโทษด้วยทนจันทร์ที่วัดปทุมคงคา แต่อย่างไรก็ตามไม่อาจสรุปได้ว่าการลักร่วมเพศมีโทษประหารชีวิต เนื่องจากพี่ชายของกรมหลวงลักษรนเรศรซึ่งมีพฤติกรรมลักร่วมเพศเช่นกัน ดันไม่ถูกตำหนิหรือลงโทษอะไรเลย แต่ในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ร.2 มีบันทึกว่าพระสังฆราชวัดมหาธาตุรูปหนึ่ง มีพฤติกรรมลักร่วมเพศกับลูกศิษย์หนุ่มร่วมกับสัมผัสจับต้องลูบคลำอวัยวะเพศ จึงถูกถอดจากสมณศักดิ์และเนรเทศให้ออกไปจากวัดมหาธาตุในทันที ต่อมาในประชุมประกาศในรัชกาลที่ 4 บันทึกพฤติกรรมของพระภิกษุที่ว่า บางจำพวกเป็นคนเกียจคร้านกลัวจะเกณฑ์ไปราชการ จึงหนีเข้ามาบวชพึ่งศาสนาเพื่อเลี้ยงชีวิต แล้วประพฤติอนาจารทุจริตต่างๆ จนถึงเล่นสวาทจนเป็นปาราชิกก็มีอยู่โดยมาก ซึ่งคำว่าเล่นสวาทหมายถึงพฤติกรรมชายรักร่วมเพศ ส่วนพฤติกรรมการเล่นเพื่อนเป็นพฤติกรรมของหญิงที่รักร่วมเพศ มักเกิดขึ้นกับผู้หญิงในราชวัง เพราะอยู่ร่วมกันหลายคน และในสมัยก่อนรัชกาลที่ 4 ทรงเคยมีพระราชหัตถเลขากำชับสั่งพระเจ้าลูกยาเธอทั้งหลายห้ามเล่นเพื่อนด้วย หากฝ่าฝืนจะมีบทลงโทษ และในสมัยรัชกาลที่ 5 ทรงออกกฎหมายที่พาดพิงถึงพฤติกรรมรักร่วมเพศ อย่างเช่น กฎหมายลศ127 มาตรา 124 ที่กล่าวว่า ผู้ใดกระทำชำเราผิดธรรมดามนุษย์ ด้วยชายก็ดี หญิงก็ดี หรือกระทำชำเราด้วยสัตว์เดรัจฉานก็ดี ท่านว่ามันมีความผิดต้องระวังโทษติดคุกตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไปจนถึง 3 ปี และให้ปรับตั้งแต่ 50 บาทขึ้นไปจนถึง 500 พออ่านมาถึงตรงนี้นะคะ แอดก็แอบอึ้งนิดๆว่าไอ้พวกโรคจิตที่มันชอบอึบสัตว์เนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยไหนกันแน่ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 6 สังคมได้รับวัฒนธรรมตะวันตกค่อนข้างมาก พระองค์ยังทรงเข้าใจเรื่องพฤติกรรมการรักร่วมเพศได้เป็นอย่างดี ถึงขนาดทรงนิพนธ์บทความในหนังสือพิมพ์ดุสิตสมิธของพระองค์เอง ในหัวข้อเรื่องกระเทยและทำไมกระเทยจึงรู้มากในทางของผัวเมียที่ให้ความรู้อธิบายความเข้าใจอย่างถูกต้อง ไม่เกิดการรังเกียจหรือทำร้ายบุคคลในกลุ่มดังกล่าวอีกต่อไป และต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 7 ได้มีการเขียนบทความเรื่องกามอารมณ์และการสมรสในหนังสือร่วมปกถกถาเกี่ยวกับปัญหาชีวิตของคนทั่วไปตามหลักของจิตวิทยา ซึ่งอธิบายให้ความรู้ด้านจิตวิทยามากกว่าเรื่องที่เกี่ยวกับพฤติกรรมรักร่วมเพศ โดยในยุคนี้เป็นยุคที่วงการแพทย์ไทยได้เริ่มเข้ามาศึกษา และหาแนวทางการแก้ไขรักษากลุ่มที่มีพฤติกรรมดังกล่าว ต่อมาเป็นยุคเริ่มต้นประชาธิปไตย ในยุคนี้พฤติกรรมการรักร่วมเพศได้เกิดขึ้นกับบุคคลทั่วไปมากขึ้น ประชาชนสามารถสื่อสารเรื่องราวนี้ได้อย่างกว้างขวาง เช่น หนังสือพิมพ์รายวันสีกู ฉบับประจำวันที่ 20 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2478 ระบุว่ามีการเปิดซ่องที่มีเฉพาะโสเภณีชายของนายถั่วดำ หรือการุณผาสุก โดยถั่วดำล่อลวงเด็กชายวัย 10-16 ปีมาร่วมอยู่ด้วยในห้องแถวเช่า พร้อมทั้งสอนวิธีการสำเร็จความใคร่ให้กับเด็ก และให้เด็กสำเร็จความใคร่ให้กับแขกต่อ ได้รับเงินค่าขายบริการเยี่ยงหญิงโสเภณี ซึ่งเรื่องราวของนายถั่วดำทำให้กลายเป็นคำแสลงที่เรียกพฤติกรรมรักร่วมเพศจนถึงปัจจุบัน และยังมีข่าวที่ลงในหนังสือพิมพ์สยามนิกรประจำวันจันทร์ที่ 14 กันยายน ปีพ.ศ.
2493 รายงานถึงพฤติกรรมของเหล่านักโทษในคุกที่มักเสพเมถุนทางทวารหนัก หรือที่เรียกว่าเวทมัดทำให้เรื่องราวพฤติกรรมรักร่วมเพศเป็นที่รับรู้ในสังคมมากขึ้น และตอกย้ำถึงความผิดธรรมชาติผิดศีลธรรม โดยคนส่วนใหญ่ในยุคนั้นถือกันว่าเป็นเรื่องน่าอับอายและน่ารังเกียจ ต่อมาในเวลาหลังสงครามโลกครั้งที่สองเริ่มมีชาวต่างชาติเข้ามาอาศัยและตั้งบ้านเรือนย่านถนนสีลมและพัฒนพงษ์มากขึ้น รักร่วมเพศจึงเริ่มเปิดเผยมากขึ้น เช่น ใช้พื้นที่สวนสาธารณะต่างๆ ในย่านสนามหลวง สะพานพุทธ สวนลุมพินี และวังสราญรมย์ ต่างก็แสดงความรักต่อกันโดยไม่ละอายต่อสายตาของคนรอบข้าง หรือบางครั้งก็จะมีกิจกรรมรื่นเริงสังสรรค์ที่มีกระเทยแต่งตัวเป็นผู้หญิง และจากข้อมูลในคอลัมน์คุยเฟื่องเรื่องเซ็กของลุงหนวดในนิตยสารคู่ทุกข์คู่ยากฉบับเดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2526 เขียนไว้ว่า หลังสงครามโลกครั้งที่สองกระเทยไทยเริ่มออกค้าประเวณีกับทหารสหประชาชาติ ในสมัยนั้นสังคมไทยยังคงคิดว่ากระเทยเป็นกลุ่มเดียวเท่านั้นที่เป็นพวกรักร่วมเพศ และต่อมาในปีพ.ศ. 2507 เริ่มมีธุรกิจการขายบริการทางเพศในประเทศไทย เพื่อสนองความต้องการให้กับชาวต่างชาติเป็นหลัก ตามย่านถนนสีลมและพัฒนพงศ์ต่อมามีข่าวจากหนังสือพิมพ์สยามนิกรในเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2508 พูดถึงการกวาดล้างกระเทยที่มั่วสุมขายบริการทางเพศย่านประตูน้ำถนนเพชรบุรี และอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ทั้งยังก่ออาชญากรรมโดยการลักทรัพย์ ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ และฆ่าฝรั่งที่มาซื้อบริการทางเพศ ด้านนักวิชาการปีเตอร์แจ็กสันกล่าวว่า สื่อมวลชนมักนำเสนอเกย์ในสังคมไทยในเรื่องที่เสื่อมเสีย เช่น เรื่องอาชญากรรม การล่อลวงเด็ก การขายตัว ต่างชาติมาถ่ายทำภาพยนตร์และวิดีโอเกย์ลามกในประเทศไทย การระบาดของโรคเอดส์ในกลุ่มเกย์ ดังนั้นจึงทำให้เกย์ในสังคมไทยยังไม่กล้าที่จะเปิดเผยตัวเองนัก และสังคมไทยก็ยังไม่สนับสนุนให้กับกลุ่มรักร่วมเพศเหล่านี้ โดยทำให้สังคมมองว่ากลุ่มผู้รักร่วมเพศเป็นพวกกระเทยหรือรักเพศ มากกว่าความหมายทางด้านพฤติกรรมการรักร่วมเพศเสียอีก ต่อมาเป็นยุคที่สื่อสิ่งพิมพ์กำลังเฟื่องฟู นิตยสารแปลกเป็นนิตยสารที่กลุ่มผู้รักร่วมเพศนิยมอ่านกันอย่างมากที่สุด โดยเฉพาะคอลัมน์ของโป๋ปากน้ำที่มักจะนำเสนอเรื่องเล่าการระบายความในใจและประสบการณ์การมีเพศสัมพันธ์แบบชายกับชายทำให้โก๋ปากน้ำโด่งดัง และส่งผลให้นิตยสารมียอดจำหน่ายขายดีในท้องตลาด และนิตยสารแปลกยังได้บัญญัติคำว่าเกย์คิงและเกย์ควีนให้เป็นที่รู้จักในสังคมไทยอีกด้วย นอกจากนิตยสารแปลกแล้วยังมีนิตยสารอื่นที่กำเนิดขึ้นมาเพื่อกลุ่มรักร่วมเพศโดยเฉพาะอย่างนิตยสาร BR ของบุรินทร์วงศ์สงวนนิตยสารสำหรับสตรี ที่มีรูปการตีพิมพ์ภาพหนุ่มหล่อกึ่งเปลือยและยังมีนิตยสารแนวเกย์เขียนโดยอาทิตย์สุรทิน และยังมีนิตยสารแมนของพจนาถเกตจินดา ที่มักจะมีภาพเปลือยของดาราชายพร้อมบทสัมภาษณ์ที่เป็นจุดขาย นอกจากนี้ยังมีนิตยสารบันเทิง ชื่อจักรวาลดาวของพิชัยสัตยพันธ์ที่นำเสนอภาพกึ่งเปลือยของดาราชาย ส่วนนิตยสารหนุ่มสาว ซึ่งเป็นนิตยสารสำหรับผู้ชายและผู้หญิง เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเพศ บันเทิง และสาระความรู้ทั่วไป ที่ระยะหลังเริ่มตีพิมพ์ผู้ชายกึ่งเปลือยมากขึ้นเช่นกัน ต่อมาในปีพ.ศ. 2524 ได้มีนิตยสารสำหรับกลุ่มเกย์และเลสเบี้ยนโดยเฉพาะ ที่ชื่อว่าเชิงชาย ทั้งเนื้อหาและรูปภาพภายในของชายและหญิง และในปีพ.ศ. 2526 นิตยสารมิถุนาได้ออกมาสู่ท้องตลาดเป็นเล่มขนาดใหญ่ โดยต่อมานิตยสารนีออน โดยปกรณ์พงษ์วราภา เป็นนิตยสารเกย์ที่เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2528 และในระยะนี้เกิดนิตยสารเกย์เป็นจำนวนมาก เช่นนิตยสารมรกตชื่อเดิมก็คือเพทาย และเกสรหรือนิตยสารในเครือมิถุนาปีพ.ศ. 2529 และยังคงมีนิตยสารอีกจากหลากหลายสำนักพิมพ์เกิดขึ้นอย่างมากมาย เวลาได้ล่วงเลยมาจนถึงยุคปัจจุบัน ซึ่งเป็นยุคที่สื่อนั้นแพร่หลายเป็นอย่างมาก สังคมไทยเริ่มเข้าใจต่อกลุ่มผู้รักร่วมเพศดีขึ้น แม้ในระยะแรกจะมีภาพทางลบออกมาในสื่อภาพยนตร์ที่ยังถ่ายทอดเรื่องราวอย่างเรื่องเกมในปีพ.ศ. 2519 ซึ่งถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ถ่ายทอดเรื่องเกย์เป็นครั้งแรก แต่นำเสนอเกี่ยวกับความเสียใจของผู้หญิงที่มีความสัมพันธ์กับผู้ชายที่เป็นเกย์ ต่อมาพิสารอัครเสรณีนำเสนอภาพยนตร์เกี่ยวกับสาวประเภทสองคณะโชว์คาบาเล่แห่งเมืองพัทยา เรื่องเพลงสุดท้ายภาคที่ 1 ในปีพ.ศ. 2528 และภาคที่ 2 ในปีพ.ศ. 2529 และต่อมาดร.เสรีวงศ์มณฑานำเสนอละครเวทีที่โด่งดังอย่างมากเรื่องฉันผู้ชายนะยะ ส่วนละครโทรทัศน์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเกย์เช่นน้ำตาลไหมชายไม่จริงหญิงแท้รักไร้อันดับเมืองมายาสะพานดาวและหนังอื่นๆอีกมากมายที่บางครั้งก็มีนักแสดงบางส่วนที่เป็นเกย์จริงๆได้มาร่วมแสดงและในช่วงหลังๆนั้นบทการแสดงละครของพวกเขาก็ได้สื่อให้สังคมเห็นว่าจริงๆแล้วพวกที่เป็นรักร่วมเพศไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ใครๆคิด ในปีพ.ศ. 2530 มีการรวมตัวของหลายฝ่ายเพื่อรณรงค์ด้านโรคเอดส์ที่ระบาดอยู่อย่างจริงจัง โดยจัดตั้งกลุ่มเพื่อส่งเสริมและรณรงค์ให้ความรู้การป้องกันโรค นอกจากนี้ยังมีกลุ่มเส้นสีขาวเคลื่อนไหวให้มีการเตือนตัวต่ออันตรายของโรคเอดส์ผ่านการแสดง และในปีพ.ศ.
2544 ได้มีการจัดตั้งกลุ่มฟ้าสีรุ้ง โดยนายกมลเศรษฐ์ เก่งการเลีย นักสังคมสงเคราะห์เพื่อรณรงค์เรื่องการป้องกันโรคเอดส์ในกลุ่มชายผู้รักร่วมเพศ เรียกร้องสิทธิมนุษยชนด้านต่างๆ และความเท่าเทียมในสังคม สร้างความเข้าใจอันดีในกลุ่มรักร่วมเพศต่อสังคม ซึ่งต่อมาเปลี่ยนเป็นสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยในที่สุด อันถือว่าได้เป็นสมาคมของคนรักร่วมเพศแห่งแรก และแห่งเดียวในประเทศไทย โดยร่วมมือกับองค์กรอย่างศูนย์วิจัยโรคเอดส์ สภากาชาด กระทรวงสาธารณสุข และองค์กรระหว่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีองค์กรอื่นๆ อย่างเช่น องค์กรบางกอกเรนโบว์ ก่อตั้งขึ้นในปี พ.ศ. 2545 และในปี พ.ศ. 2546 ได้มีคนทำงานในจังหวัดเชียงใหม่เกิดขึ้นในนามโครงการเพื่อนชายรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพ และในภายหลังได้จดทะเบียนเป็นมูลนิธิเอ็มพัทเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม ปี 2554 หลังจากมีการจัดการประชุมระดับนานาชาติ เรื่องเพศวิถีและสิทธิมนุษยชนในเอเชีย ซึ่งถือเป็นการประชุมทางวิชาการเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศครั้งแรกในประเทศไทย โดยศาสตราจารย์ดร.ปีเตอร์ แจ็กสัน นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติประเทศออสเตรเลีย จึงมีการรวมตัวขององค์กรสมาคมกลุ่มต่างๆ รวมทั้งนักรณรงค์ทางด้านสังคมที่เกี่ยวข้องกับความหลากหลายทางเพศ จัดตั้งเครือข่ายความหลากหลายทางเพศขึ้นในประเทศไทยในปี พ.ศ. 2548 เพื่อร่วมกันทำงานประสานงานประชาสัมพันธ์และสื่อสารความรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับความหลากหลายทางเพศในประเทศไทยต่อไป แต่เรื่องน่าเศร้านั้นก็ยังไม่จบ เมื่อในปี พ.ศ. 2552 ยังคงมีผู้ต่อต้านเกย์ไพรด์ในจังหวัดเชียงใหม่อย่างรุนแรงจนเกือบเป็นการก่อจลาจล และแน่นอนว่าโลกนั้นก็ไม่ได้โหดร้ายตลอดไป เมื่อในวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2549 เป็นวันที่มีการยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง ให้พิจารณาถอนข้อความที่ระบุว่าเป็นโรคจิตวิตถารในใบสำคัญต่างๆ ของการตรวจเลือกทหารกองเกิน ซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงหรืออับอาย จนในที่สุดเมื่อปี 2554 ศาลปกครองจึงพิพากษาให้ถอนคำดังกล่าวออกจากใบสำคัญ และแก้ไขเป็นภาวะเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด หรือกลุ่ม LGBTQ ในปัจจุบัน และตอนนั้นเองสังคมไทยจึงได้กำหนดให้หมุดหมายสำคัญในครั้งนั้น เป็นวันแห่งความหลากหลายทางเพศ และมีการจัดงานขึ้นครั้งแรกในปี พ.ศ. 2551 และเครือข่ายกลุ่มหลากหลายทางเพศ จึงได้จัดกิจกรรม 10 ปีใน พ.ศ. 2561 วันความหลากหลายทางเพศ ภายใต้งานสิทธิและความเสมอภาคในการก่อตั้งครอบครัวที่หลากหลาย ด้วยเปิดโอกาสให้สังคมไทยได้ถกเถียงกันถึงพรบคู่ชีวิต รวมถึงการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ม.1448 ที่บัญญัติให้การสมรสเป็นเรื่องระหว่างชายและหญิงเท่านั้น อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้พรรคการเมืองเข้ารับฟังประเด็นปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ของกลุ่มคนผู้มีความหลากหลายทางเพศในสังคมไทย แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตว่ามีเพียงพรรคการเมือง 10 พรรคเท่านั้นที่ตัดสินใจเข้าร่วมกิจกรรมนี้ นอกนั้นคืออะไร